สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ผมอ่าอจบอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนเนาะอ่าตรงนี้เนาะอ่าเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะก็อ่าตอนนี้เปิดประชาสัมพันธ์เนาะเปิดรับสมัครเอ่อนักเรียนรุ่นเก้าเรียบร้อยนะตอนนี้นะก็คือเริ่มเริ่มรับสมัครตอนนี้เนาะเข้าเข้ามาได้เลยก็เนื้อหาหลักๆก็เหมือนเดิมเนาะอ่าเราจะอยู่ด้วยกันรุ่นนี้ก็คืออ่าคือไลฟ์อ่ะเนื้อหาเนื้อหาหลักๆจะมีอยู่อ่าห้าเนื้อหาเนาะก็จะมีในเรื่องของ Advanced Elliott Wave ผมจะใช้กราฟของ Sensitive Futures ในการในการทำเป็น case study เนาะแล้วก็เนื้อหา Technical ทองคำอ่าก็คือรอบอ่าอะไรนะพวกไอ้ Technical รอบรอบ Overbought Oversold ของ อาร์ เอส ไอ รอบ Sto รอบ Fund Flow พวกนี้เนาะแล้วก็อ่า Trick of the Trade ก็จะเป็นอ่าพวกข้อสังเกตพวกเทคนิคอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ Candlestick ก็จะเป็นการอ่านจิตวิทยาจากแท่งเทียน แล้วก็เนื้อหาสุดท้ายจะเป็นเนื้อหาของการ day trade แล้วก็ swing trade ทองคำอย่างเป็นระบบคือ อันนี้เป็นเป็นการเล่นรอบของทองคำตามตามรอบ swing หรือรอบ day trade เนาะเนื้อหาก็จะเป็นฟังจากคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วใน Facebook กลุ่มปิดเนาะก็เข้าไปฟังเมื่อไหร่ก็ได้เวลาไหนก็ได้ไม่มีวันหมดอายุเนาะอ่ะแล้วก็ส่วนไลน์กลุ่มแล้วก็เราจะมีไลน์กลุ่มให้เป็นอ่า support ก็คืออ่าประชุมแผนกันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเนาะช่วงเย็นเนาะประมาณสัก ห้าโมงสิบห้านาทีโดยประมาณอ่าแล้วก็ในแผนเราก็จะมีการประชุมอ่า SET ห้าสิบ Futures อ่าตัวทองคำแล้วก็อ่าหุ้นหรือคู่เงินวันละห้าตัวโดยประมาณเนาะอยู่ด้วยกันหน้างานสี่เดือนเต็มๆเลยก็คือไลฟ์ตั้งแต่รุ่นนี้รุ่นนี้เราจะไลฟ์กันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์แต่ว่าในไลน์กลุ่มเราก็จะอยู่กันยาวๆไปยันยันมีนาเมษาเลยเนาะโดยประมาณอ่าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์เบอร์โทรผมได้แล้วก็หรือหรือ add ไลน์ผมมาได้เนาะเพื่อสอบถามรายละเอียดเนาะแล้วก็อ่าส่วนใครที่อ่าส่วนส่วนใครที่อ่าไม่ไม่ได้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 เข้ามาเป็นนักเรียนเนาะแต่ว่าเราอยากได้แนวทางหรืออ่าอะไรนะมุมมองอ่าในแผนประจำวันคืออ่าคือในในในกลุ่มนักเรียนเราจะมีหรือกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะอ่าก็คืออีกช่องทางหนึ่งอ่าเราจะมีผมจะมีแผนในการอ่าวางแผนการเทรดให้รอบเช้าแผนทองคำเนาะรอบเช้ารอบหนึ่งแล้วก็รอบรอบเย็นให้รอบหนึ่งอ่าใครสนใจที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ของผมเข้ามาได้เนาะแล้วก็อ่าตรงนี้เนาะมันจะมีอ่าตรงนี้เนาะไอ อ่าลิงก์ตรงนี้อ่าแล้วก็คลิกเข้ามาแล้วก็อ่าเปิดพอร์ตเข้ามาก็คือกรอกข้อมูลอะไรใครมีอ่าพอร์ต ได้ได้เลขที่พอร์ตมาแล้วก็อ่า add add ไลน์ผมมาเพื่อเพื่ออ่าจะขอเข้ากลุ่มเนาะอ่าก็คือเงื่อนไขก็อ่าแจ้งไปก็คือ อ่าต้องคือเดือนในเดือนหนึ่งต้องมีต้องมีออเดอร์นะเออในเดือนหนึ่งต้องมีออเดอร์แล้วก็ไม่ไม่ไม่สำคัญว่าจะมากน้อยแค่ไหนคือคือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาศึกษาอะไรนะเป็นรูปแบบของชุดคลื่นอะไรพวกนี้เนาะหรือหรือรูปแบบของการวางแผนการเทรดอ่าใครสนใจก็คือได้เลขที่พอร์ตแล้วก็แจ้งแจ้งผมเข้ามาแล้วกันนะอ่ะโอเคประมาณนี้ฮะก็รุ่นนี้ก็ยาวๆเลยอยู่กัน อ่าจนถึงนู่นเลยอ่า น่าจะเมษาไม่เมษาเนาะอ่ะติดต่อเข้ามาได้ครับโอเคครับ อ่ะโอเคก็สวัสดีพี่ทุกท่านเนาะเออวันนี้ตื่นเช้าเหมือนเดิมเนาะเอ่อ มาดูแผนทองคำสำหรับวันนี้เนาะวันนี้วันวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาเนาะตอนนี้เวลา หกโมงสิบสองนาทีก็เช้าหน่อยเนาะเอ่อเมื่อวานตามไอเดียเลยเนาะเมื่อวานตามไอเดียเลยก็คืออ่าแผนรอบเช้าก็คือเราอะไรฮะเราเรา sell เรา sell มาโซนข้างบนตรงนี้เนาะแถวๆโซน หกสามหกหก ตรงนี้เนาะ คือส่วนตัวผมก็เอาเอาหกสี่มาเนาะก็คือตามตามไอเดียของเลยฮะ สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสามโดยประมาณเนาะเอ่อของหนึ่ง หนึ่งบวกสามโดยที่ราคาไม่ควรที่จะ rebound มากมากมากกว่านี้เพราะถ้ามัน rebound ลึกกว่านี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าไอการ retest ไอการลงมาแรงๆเป็น Super สาม เอ็กซ์ แล้วก็ขึ้นมา retest ในระดับ สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสามเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรฮะอาจจะไม่มี new low เอออาจจะไม่มี new low ในในขาลงของของอีกชุดหนึ่งโดยประมาณเนาะแต่ว่าคิดว่า ถ้าจะลงมาคิดว่าน่าจะลงมาแรงๆช่วงช่วง ซี พี ไอ ที่จะประกาศวันพรุ่งนี้เนาะส่วนวันนี้วันนี้ข่าวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวรีวิวตลาดเมื่อวานก่อนคือแผนรอบเช้าก็คือเรา sell กันในโซนตรงนี้เนาะแล้วก็มอง target ในการลงก็คือมองว่าเนี่ยจะลงมาแถวๆสักโซน ห้าสี่จนถึง ห้าหนึ่ง โดยประมาณโดยที่ มองว่ายังไงก็คือมันยังเป็นเทรนขาขึ้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงโดยที่ไอ้ชุดตรงนี้เนี่ยถ้าย่อยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นการอะไรฮะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อถูกไหมแล้วก็อ่าลงมาถึงตรงนี้เนาะ delay delay อยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นรอบ oversold แล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ยมันคือ oversold ยก low เนาะยังไงก็คือมีการดีดให้เห็นก่อนหนึ่งเที่ยวแล้วก็ อัปเดตแผนให้เมื่อวันตอนเย็นก็คืออ่ะมองว่าถ้ามันลงมาถ้ามันลงมาหลุดตรงนี้เนี่ยเอ้ยเราเราตามเราตามขาตรงนี้ลงมาได้โดยที่ target target มันจะอยู่แถวๆสัก สี่แปดจุดหนึ่งห้าหนึ่ง แต่เมื่อวานมันก็มาแค่ ห้าสอง ตรงนี้เนาะแล้วก็มันก็กลับตัวขึ้นไปเลยอ่าไอ้จังหวะกลับตัวขึ้นไปเนี่ยก็แจ้งไว้แล้วเนาะว่าเฮ้ยถ้า break ถ้า break คือมี pattern กลับตัวขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยอาจจะวิ่งขึ้นไปหาข้างบนนี้ก่อนแถวๆอะไรครับแถวๆสัก หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดเอ่อหนึ่งแปดหกเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์โดยประมาณถามว่าไอเดียตอนนี้ยัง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 เป็นแบบนี้ไหมจริงๆก็ยังมองแบบนี้อยู่นะว่าเฮ้ยมีโอกาสที่มันจะขึ้นไป overlap แค่ overlap นะ overlap เสร็จแล้วก็ลงต่อเลยคือไม่สามารถที่จะยืนเหนือเหนือหนึ่งแปดหกสี่ หนึ่งแปดหกห้าตรงนี้ได้อ่าเดี๋ยวไปดูข่าววันนี้ก่อนเฮ้ยข่าวข่าววันนี้มีมีมีข่าวอะไรบ้างเนาะ วันนี้ฮะช่วงบ่ายจะมีตัวเลข ซี พี ไอ ของฝั่งเยอรมันอ่านี่ชัดๆเลยเนาะบ่ายโมงอ่าแล้วก็เอ่อ วันนี้ช่วงเช้าช่วงเช้าไม่มีอะไรเนาะ อ่าเมื่อคืนตีเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยมีวอลเลอร์ออกมาพูดเนาะ ไม่รู้พูดอะไรนะเออผมไม่รู้พูดอะไรแล้วก็มีมี speech จากล็อกฮาร์ดเหมือนกันเป็นกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนาะเมื่อเมื่อตีสองที่ผ่านมา อ่าวันนี้มีบ่ายโมงแล้วก็มี ฝั่งอเมริกาฝั่งอเมริกามีทุ่มครึ่งเนาะมีตัวเลข พี พี ไอ นะเป็นตัวเลขภาคการผลิต อ่าเป็นตัวเลขภาคการผลิตก็มองว่าเฮ้ยภาคการผลิตจะลดลงอันนี้มันจะมีถ้าถ้าออกมาตามนี้เนี่ยมันจะมันจะหนุนทองคำเนาะ เออมันจะหนุนทองคำแล้วก็ มีอาบอสติกออกมาพูดตอนห้าทุ่มห้าทุ่มสิบห้าเหมือนเดิมอ่าแล้วก็วอลเลอร์ก็ออกมาพูดอีกนะตอนสามทุ่มโอ้โหเนี่ยกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี แม่งขยันพูดเหลือเกินนะช่วงนี้ อ่าแล้วก็มีตีหนึ่งตีหนึ่งน่าจะมีนะตีหนึ่ง อ่านี่นี่ตีหนึ่งตีหนึ่งมีรายงานการประชุมคณะกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนาะก็โอ้โหอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นการพูดในเชิงนโยบายเนาะว่าเฮ้ยดอกเบี้ยเลยจะจะจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไปนานแค่ไหน หรือมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงในการที่ถ้าเงินเฟ้อวันพรุ่งนี้ที่จะประกาศออกมาเนี่ยเอ่อเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงเนี่ยเขาจะมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงเอออันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อสังเกตเนาะเนี่ยทุ่มครึ่งก็จะมีตัว ซี พี ไอ เนาะเออทุ่มครึ่งโอ้โหพรุ่งนี้เดือดแน่ๆแล้วก็คาดการณ์ว่าอะไรคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะอะไรฮะจะลดลงแต่ลดลงในลดลงแค่ สามจุดหก นะ แต่ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่า สามจุดหก นี่คือแม่ง ทองนี่แม่งร่วงเลยนะ <laughs> ร่วงแรงเลยนะเออทองนี่จะร่วงแรงเลยนะแล้วก็ตลาดหุ้นแม่งจะ bullish จะ bullish เลยวันพรุ่งนี้เนาะอ่ะโอเคไปดู ไปดูทองทองคำในในในรอบเช้าอ่ะไปดูทองคำในรอบเช้าเนาะว่าไอเดียไอเดียในการเทรดตอนนี้รอบเช้าเราเราจะเล่นกันยังไงดีจริงๆถ้าเราดูจากจาก time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราเห็นชัดๆเลยว่ามันคืออะไรฮะมันคือเทรนเทรนของขาขึ้นเนาะมันคือเทรนของฝั่งขึ้นแต่ว่าให้มองให้มองให้มองรูปแบบของ cycle เนี่ย การขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันนี้นี่นี่คือขึ้นด้วยความเร็วแรงแล้วก็ชันเนาะอันนี้คือมองเป็นหนึ่ง segment เนาะแล้วก็เริ่มที่จะออกข้างเห็นไหมดีกรีก้อนนี้ดีกรีก้อนนี้คนละ cycle กันแสดงว่ามันมันคือมันคือมันคือคนละชุดกันอ่ะแล้วก็ก้อนนี้อ่าเนี่ยก้อนนี้ก้อนนี้อ่าไอเนี้ยคืออีกหนึ่ง cycle คนคนละดีกรีกันละเนี่ยมองว่าเป็นคนละดีกรีกันเพราะฉะนั้นเราแบ่งท่อนได้เราจะได้เราได้เราได้ท่อนนี้นะเราได้ท่อนนี้เราได้ท่อนนี้อ่าแล้วก็เราได้ท่อนนี้ นี่เนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสามท่อนแล้วในในในชุดข้างบนเนี่ย ไอไอชุดสามท่อนข้างบนกับสามท่อนข้างล่างเนี่ยเฮ้ยผมมองว่าถ้ามันคือ A B C ประมาณนี้เฮ้ยมีโอกาสที่จะจบแถวๆนี้นะแล้วก็ไอชุดนี้เนี่ยอาจจะขึ้นเป็นอะไรฮะอาจจะขึ้นเป็นเอออาจจะขึ้นเป็น diagonal ตรงนี้ก็ได้เนาะโดยประมาณ อ่าแต่ว่าในในภาพในภาพของอ่า เอช วัน ก็คือไอ้ตราบใดที่ยังไม่หลุดไม่หลุด low ตรงตรงเส้นเส้นฟ้าเนี่ยเออมันก็ยัง <coughs> ยังมีโอกาสที่จะไต่ไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆเนาะ ส่วนถ้ามันลงหลุดหลุดเส้นฟ้าลงมาแล้วหลุดหัว พี พี ซ้ายตรงแถวๆห้าห้าลงมานี่ก็คือเฮ้ยลงต่อนะอย่างน้อยสี่อย่างน้อยสี่แถวๆสักสี่แปดห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดเนี่ยน่าจะได้เห็น น่าจะได้เห็นวันนี้คงไม่มีไม่มีอะไรไม่มีไม่มีข่าวอะไร ที่แบบ อ่ามีมีแค่ตัวเลข พี พี ไอ อย่างเดียวเนาะแล้วก็เมื่อวานอะไรไปดูไปดูอ่าไปดูภาพภาพใหญ่ก่อน อ่าใน time frame สี่อ่ะดูดู time frame สี่ชั่วโมงคร่าวๆก่อนเนาะเห็นไหมเมื่อวานมาชนเลยฮะชนเส้นเส้นส้มเนาะแม่งแล้วก็ไหลไหลลงไหลลงไปหาอะไรไหลลงไปหาเส้นน้ำเงินเห็นไหมได้เล่นอยู่ในเล่นอยู่ใน loop ของการ sideway อยู่ในโซนตรงนี้แหละแต่ว่าถ้ายืนกลับมายืนเหนือเส้นเส้นส้มได้ก็คือแม่งขึ้นต่อ โอ้โห เป้าไกลๆแถวๆพันเก้าเนาะโดยประมาณ อ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวขอดู day นิดนึง อ่า day day กำลังจะ เห็นไหม day แม่งกำลังจะ overbought แน่แป๊บเดียวเอง แล้วก็นี่เส้นเส้นฟ้าของ day คืออะไร หนึ่งแปดเจ็ดสอง แน่เผลอๆแม่งขึ้นมาแค่เนี้ย ขึ้นมาแค่เนี้ย แล้วก็อะไรแม่ง แล้วก็ไหลลงเลย <laughs> เออยังยังเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวให้ดูตลาดหุ้นไทยเนาะ ตัว SET ตัว SET นี่ เนี่ยจังหวะ rebound เนี่ย จังหวะที่ว่ามันลงแรงๆเนี่ยเห็นไหมลงแรงๆปุ๊บหลุดหลุด low ซ้าย จังหวะเด้งเนี่ยโอ้โหนี่เด้งไปไหน เด้งชนเส้นฟ้าไม่ไงแล้วก็ลงมา เนี่ยกรอบตรงเนี้ย แต่ว่าชุดนี้เป็น trend trend ขาลงแล้วเหมือนเหมือนเหมือนทองคำเหมือนทองคำเลยอันนี้อันนี้คือเซตเนี่ยช่วงก่อนที่จะเป็นขาลงก็คืออยู่อ่าตอนหลุด low ซ้ายคือหลุด low ตรงนี้เนาะฟึบฟึบอ่าตรงนี้ เนี่ยหลุดหลุดตรงนี้ลงมาปุ๊บกลายเป็นเทรนอ่าเนี่ยเออก็นี่แหละชุดนี้แหละชุดนี้แหละนี่นี่นี่คืออารมณ์มันคล้ายๆกันตรงนี้ปึ๊กปึ๊กปึ้งแล้วก็หลุดปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีการดีดกลับมา แล้วก็เล่น hidden ประมาณนี้อ่าแล้วก็ลงต่อทำ new low โดยประมาณ เนี่ยมันมันมันทรงมันทรงมันทรงมันจะออกประมาณนี้แหละของของทองคำนะ คือเด้งเด้งขึ้นไปทำ hidden แล้วก็ทิ้งตัวลงมาต่อ แต่อยู่ที่ว่า hidden ชุดนี้มันจะไปไปทำในในในโซนไหนเนาะคือตอนนี้เนี่ยขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สาม วันเนี่ยคือกำลังจะ overbought แล้วเห็นไหมแน่คือสภาพตลาดตอนนี้แม่งทองคำนี้แบบ underperform มากเลยเนาะอ่ะไปดูภาพ คือเอา day เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเป็นเป็นเป็นเทรนขาลงเนาะเป็นเทรนขาลงเดี๋ยวไล่จาก day นี่แหละเอ่อใน day เนี่ยถามว่าไอเดียไอเดียเราไล่เราเราเรามองเรามองยังไง คือมองมองว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นเป็น non เนาะขึ้นเป็น non ของอะไรฮะ A of non ชุดที่สองใน time frame week เนาะโดยการขึ้นเป็น non ก็คือไอ้ชุดนี้เป็นเป็นอะไรฮะเป็น A วงเล็บไอ้ชุดนี้คืออะไรฮะเป็น B วงเล็บ โดยที่โดยที่ไอ้ขา A A วงเล็บที่ขึ้นไปเนี่ยมองว่าเป็น trip เป็น triple เป็น triple flat เนาะเพราะ target ในการขึ้นเนี่ยมันขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด โดยประมาณอ่าแล้วก็ไอ้ขาลงตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเอฟเฟกของมันที่จะต้องเกิดก็คือแถวๆลงมาแถวๆเท่าไหร่ฮะหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ ซึ่ง หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งชุดของทั้งชุดตรงนี้เนี่ยก็คือเท่าไหร่ฮะหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เนี่ยหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่แถวๆสักอ่าคร่าวๆเนาะหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่อะไรฮะหนึ่งเจ็ดห้าห้าโอ้แต่ว่าหนึ่งเจ็ดห้าห้านี่คืออาจจะอาจจะอาจจะหวังไกลไปหน่อยนะหนึ่งเจ็ดห้าก็ประมาณอีกร้อยอีกร้อยเหรียญเนาะ <laughs> อีกหมื่นจุดเนาะโดยประมาณเออแล้วอีกร้อยเหรียญทีนี้ใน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  ในในชุดของ time frame day ตอนนี้เนี่ยโอเคสัญญาณกลับตัวเนี่ยมันมาแล้ว แต่ว่า พยายามพยายามเราเราพยายามเนี่ยก็คือ อ่าเล่นเล่นเล่น sell ใน time frame ใหญ่ได้คือ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็คือยังอะไรฮะยังมองว่าตราบใดก็ตามที่ สี่ ชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ over overbought ตรงนี้เนาะอย่างน้อยเราต้องเห็นอะไรฮะเนี่ยตราบใดที่ สี่ ชั่วโมง overbought ตรงนี้ มันไม่ผ่าน high หรอกเห็นไหมแล้วก็สัญญาณคือแน่งเนี่ยตรงเนี้ยคือ hidden ทั้งหมดเนี่ยคือ hidden hidden เลย แล้วก็คือถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่ ตอนนี้คือลงมาเขี่ยครึ่งแท่งเล่นหัว พี พี เห็นไหมแต่ถ้ารอบสองนี้ถ้าลงมาแล้วก็หลุดเมื่อไหร่คืออะไรฮะแม่งคือลงเลยนะ แล้วก็จะเป็นการลงอย่างน้อยเลยฮะหนึ่ง sto oversold ของ time frame สี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเออตอนเนี้ยภาพนี้มันกำลังจะเกิด ภาพนี้มันกำลังจะเกิด แล้วก็ในภาพในภาพของเมื่อกี้ที่บอกไว้คือในภาพของ day เนี่ย ในภาพของ day ตรงนี้เนาะ เออไอการเล่นของ day เนี่ยไอขา B B วงเล็บที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนี่เนี่ย B วงเล็บตรงนี้เนาะ B วงเล็บที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยเรามองเป็นยังไงเรามองว่าไอ้นี่คือขาอะไรฮะคือ correction ของขา A อันนี้คือ correction ของขา B อันนี้คือ correction ของขาอะไรฮะขา C โดยที่ขา C ลงเป็นอะไรลงเป็น trend เป็นหนึ่ง สองตรงนี้ตรงนี้เป็น super สาม เอ็กซ์ ตรงนี้เป็นอะไรฮะเป็นสี่เต็มตัวที่จะลงเลยฮะลงห้านี่เต็มตัวที่จะลงห้าเพราะฉะนั้นโอกาส โอกาสลง โอกาสเนี่ยก็คือ คือถ้าเล่น ติดติดติด sell ตรงไหนก็คือยังไงผมคิดว่าแต่โซนนี้น่าจะได้ออกนะ น่าจะได้ออกอ่าก็ยังมีอีกขาหนึ่งให้ลงให้ลงเนาะก็คือขาห้าตรงนี้ตรงนี้แหละ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราจะไล่อะไรฮะเราจะไล่ super สาม เอ็กซ์ ใน time frame สี่ชั่วโมงขึ้นมาเนาะว่าเฮ้ยมันมี โอกาสที่จะจบหรือยังอะไรประมาณนี้อ่าโอเคไปดูที่สี่ชั่วโมง จุดเริ่มต้นของสี่ชั่วโมงอยู่ตรงไหนจุดเริ่มต้นของสี่ชั่วโมงอยู่ตรงนี้นี่ นี่ตรงนี้เนาะ เนี่ยจุดเริ่มต้นของสี่ชั่วโมงอยู่ตรงนี้แล้วก็ ปึ๊กนี่ขาหนึ่งอันนี้คือขาสองอันนี้คือดีกรีของอะไรฮะดีกรีของ flat เพราะฉะนั้นขาสองเล่นอะไรฮะขาสองเล่น flat เนาะ อ่าอาจจะเล่นอาจจะเล่นเป็น mono ของของ flat ไปเลยก็ได้ก็คือเล่นดีกรีของ flat ส่วน ตรงเนี้ยเป็นเป็นอะไรฮะเป็น super สาม เอ็กซ์ เป็น super สาม เอ็กซ์ แล้วก็ก้อนเนี้ยดีกรีทั้งก้อนเนี่ยที่มันใหญ่ตรงนี้เนี่ยเรามองเป็นอะไรฮะเป็นขาสี่ อ่าอย่างน้อยไอ้ขาสี่เนี่ยถ้าวิ่งขึ้นมาเนี่ยวิ่งขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะมองเป็นอะไรฮะ มองเป็นซิกแซกไว้ก่อนเนาะ อ่าก็คือทั้งชุดเนี่ยทั้งชุดเนี่ยคนจะเล่นไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ของทั้งชุดตรงนี้แต่ที่แน่ๆคือ เมื่อเราเห็นเมื่อเราเห็นว่าเฮ้ยไอ้ขาสามเนี่ยมันคืออะไรมันคือซูเปอร์ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้นะนี่ เนี่ยเมื่อขาสามเนี่ยเมื่อขาสามเล่นเล่น สอง หกจุดแปด เมื่อขาสามมาเล่นซูเปอร์ สาม เอ็กซ์ ไอการ rebound ของขาสี่เนี่ยไม่ควร rebound ขึ้นไปสูงหรือยืนเท่าไหร่ฮะยืน สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสามได้ ไม่ควรยืนนะไม่ควรยืนถ้ามันยืน สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสามได้มีโอกาสที่ห้าจะ fail เนี่ยห้าจะ fail ตอนนี้คือเราอยู่ที่ขาสี่ อ่าแล้วก็เล่นเล่นอะไรฮะเล่นคู่สมมาตรไปเรียบเรียบร้อยตอนนี้ อ่ะไปดู ไปดูในใน cycle ใน cycle ย่อยนะในสี่ชั่วโมงเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้ก่อนว่ามันมีไดของชุดตรงนี้เนาะ นี่สี่ชั่วโมงมีไดของชุดนี้ เราวัดเป้าของ target ของ divergence ของ time frame สี่ชั่วโมงคือตรงนี้ อ่ะ อ่า เป้าหมาย เป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ เออ นี่ high อยู่ที่ หนึ่งแปดสามสามจุดสองแปด low อยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์จุดสามสี่ เนี่ย เป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ อยู่ตรงนี้เลย หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์จุดสี่ศูนย์ นี่ ไอเดียเดิมของเมื่อคืนเลย เนี่ย ถ้าจะวิ่งขึ้นต่อคือขึ้นนี้แหละ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาเลย โดยประมาณ คิดว่าไม่น่าจะยืน ไม่น่าจะยืนได้ หนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์จุดสี่ศูนย์ อ่า อันนี้คือ คือแนวต้านเนาะ คือแนวต้าน แล้วก็ไอ้ทรงตรงนี้เนี่ย คืออะไรฮะ คือแนว stop loss เนาะ หนึ่งแปดเจ็ดเก้าจุดเจ็ดเก้า อ่า ส่วน อ่า อันนี้ อันนี้ระวังของ time frame สี่ชั่วโมงไว้ก่อน อ่า คือทรงเนี่ย ทรงเนี่ย มีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้น ขึ้นมา อาจจะขึ้นมาถึงนะ แต่ว่าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสาม อยู่ประมาณเท่าไหร่ นี่ หนึ่งเก้าห้าสองจุดแปดเก้า หนึ่งเก้าห้าสองจุดแปดเก้า โล หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์จุดสามสี่ นี่ สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสาม ก็คือ หนึ่งแปดหกสี่จุดเจ็ดเก้า ก็ยัง ก็ยัง ยัง ยังมอง ยังมองโซนนี้อยู่นะว่า ไม่ ไม่น่า คือไม่น่า ไม่น่าที่จะเบรกขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็อาจจะ อาจ แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าจะขึ้นมาก็คือขึ้นมาแค่ มองว่าแค่ขึ้นมาทำ high เดิมเนาะ ขึ้นมาทำ high เดิมแล้วก็ทิ้งตัวลงมา เดี๋ยวผม mark mark โซน หนึ่งแปดหกสี่จุดเจ็ดเก้า ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ อืม นี่ mark โซนไว้ก่อน นะ โอเค ทีนี้ก็ drop ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง เห็นไหม ใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้เราเห็น เราเห็น เราเห็น cycle เป็นแบบไหนบ้าง คือที่แน่ๆเนี่ย ที่แน่ๆเนี่ย ชุดนี้ นี่ อันนี้นี่คือ อันนี้คือ อันนี้คือก้อนใหญ่ของสี่ชั่วโมงนะ นี่คือก้อนใหญ่ของสี่ชั่วโมง ส่วนใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราเห็น เราเห็นการ swing low ที่ทิ้งตัวลงมาแรงๆแบบนี้เนาะ อ่ะ ที่สังเกตเห็น เห็นอะไร เห็นอะไรบ้าง เห็น เห็น correction ชุดนี้ เห็น correction ชุดนี้ เห็นไหม ขนาดพอๆกัน แสดงว่ามันอยู่ในอะไรฮะ ใน cycle เดียวกัน แล้วก็เห็น correction ชุดนี้ ซึ่งอะไรฮะ ก้อนนี้ใหญ่กว่าก้อนนี้ ใหญ่กว่าก้อนนี้ แสดงว่าอะไร แสดงว่าชุดนี้คือคนละ cycle กันแล้ว คนละ cycle กันแล้ว ซึ่ง cycle นี้อาจจะเป็นอะไรฮะ อาจจะเป็น cycle นี้ไปแล้ว เห็นไหม เนี่ย ก็คือไอ้นี่คือขาสอง นี่คือขาสอง นี่คือขาหนึ่ง ไอ้นี่คือขาสามละ นี่ขาสาม ไอ้ตรงเนี้ยทั้งก้อนตรงเนี้ยมองว่ามองคืออะไรฮะ คือขาสี่ แล้วก็ดีกรีก้อนนี้กับดีกรีก้อนนี้เนี่ยเริ่มที่จะ พอๆกันแล้วเห็นไหมเริ่มที่จะพอๆกันแล้ว ทีนี้โครงสร้างในภาพ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันเริ่มที่จะเสียทรงหรือยังนี่ เห็นไหมมันเริ่มที่จะเสียทรงแล้วโดยที่อะไรฮะเฮ้ยขานี้มันขึ้นมาเลยฮะขึ้นมา overbought เนี่ยขึ้นมา overbought แล้วแล้วก็อะไรฮะยังไม่ผ่าน high ขึ้นมา bought แต่ยังไม่ผ่าน high เพราะฉะนั้นใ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 นจุดตรงนี้เองเนาะในจุดตรงนี้เองเนี่ยเฮ้ยเราเราวางเราวางไอเดียแล้วก็มันขึ้นมาไม่คือไอเดียหลักๆ ก็คือไม่ควรที่จะอะไรฮะไม่ควรที่จะขึ้นมาถึง สามสิบแปดจุดสองของหนึ่งบวกสามได้ นั้นในโซนในโซนตรงนี้เฮ้ยมันถ้ามันเป็นแนวต้านชุดนี้นะ ถ้ามีการ overlap ขึ้นไปก็เป็นแค่การ overlap เพื่อลงเพื่อลงต่อนะแล้วก็ degree degree ก้อนนี้เนี่ยเฮ้ยเรามองเช็ค loop cycle เนาะ ก้อนนี้อ่านี่ correction ชุดนี้ ก้อนนี้อันนี้คือคนละ cycle กันแล้วนี่คือคนละ cycle กันแล้วเห็นไหม ก้อนเนี่ย สวิงนี้กับสวิงนี้อาจจะเป็นคนละ cycle กันไปเรียบร้อยแล้วโดยประมาณ แล้วก็ขาที่เรามองกันไว้คือ เรามองว่าไอ้ชุดนี้คืออะไรฮะคือขา C ถูกไหมแล้วก็ขา สอง มันคือ degree ของ flat เพราะฉะนั้นขา C เนี่ยถ้าเราเห็นฟึบอ่าไอ้นี่คนละ cycle กันปึ้งขึ้นไปไอ้ชุดนี้คืออะไรฮะไอ้นี้คือ A ละไอ้นี่มีโอกาสเป็น B ละเนี่ยชุดนี้มีโอกาสเป็น B ละแล้วก็ไอ้ชุดนี้ที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยอาจอาจจะเป็น C จบตรงนี้เลย หรืออาจจะขึ้นไปอีกขาหนึ่งเพื่อ divergence ของ C แบบนี้ก็ได้ ก็ได้เนาะเออก็ได้ เพราะนั้นในกรอบในกรอบตรงนี้เนี่ยเราเห็นเราเห็นดีกรีของขา ขาขาขา B ย่อนี้เราก็เป็นขา C ตรงนี้เนาะเออลองลองวัดเป้า target ของ ของ time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนจากข้างล่าง เราเห็นอะไรฮะเราเห็นไดตรงนี้เนาะ เออขึ้นไปจนถึงอะไรฮะ โซนสุญญากาศเนาะ ขึ้นไปถึงโซนสุญญากาศ แล้วก็เราเห็นเห็นอะไรอีกอ่ะ drop ไปดูที่ time frame ที่เล็กลง สิบห้า นาที ต้นรอบของ สิบห้า นาทีอยู่ตรงไหน นี่ต้นรอบ สิบห้า นาทีอยู่ตรงนี้ เห็นไหม swing low เนาะปึ๊บแล้วก็อะไรฮะ ย่อพักเนี่ยย่อตื้นเห็นไหมย่อตื้นเห็นไหมแล้วก็อะไรฮะแว่งแล้วก็พุ่งเลย เพราะนั้นในตรงนี้เฮ้ยวัดเป้าซิกแซกขึ้นไปเนาะ นี่ สิบห้า นาที น่าดีกรีของซิกแซกก็คือไม่ควรเกินเท่าไหร่ ไม่ควรเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด เพื่อจะเป็นอะไรฮะเพื่อจะเป็น truncate zigzag เพื่อจะเป็น truncate zigzag เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เกิน หนึ่งแปดเจ็ดสอง โอกาสที่จะลงไปหาเท่าไหร่ฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งของของของสวิงของขา C เนี่ย สูง สูงเนาะเนี่ยถ้าวิ่งขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ไม่เกิน หนึ่งแปดเจ็ดสอง จะลงมาหาแถวๆสัก แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของของขา C เนาะโดยประมาณนั้นอ่ะโอเคเราจะได้ อ่าแล้วก็เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนมีการ break break อะไร break หัว divergence ลงขึ้นมาเนาะนี่ตรงนี้ตรงนี้เนาะนี่ ชุดนี้นั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเกิดอะไรฮะเบรกไปแล้วปุ๊บเกิดหัวขาขึ้นของ time frame สิบห้า นาทีเนาะ อ่าตรงนี้ อ่าเราจะได้กรอบแนวต้านของวันนี้ ก็คือแถวๆนี้แหละ อ่ะแล้วก็เป็นการชุดนี้ชุดนี้เป็นการย่อยก low ด้วยเห็นไหมพอเป็นการย่อยก low อ่ะย่อดูสิย่อลึกย่อตื้นของชุดนี้เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงไหม ไม่ถึงแสดงว่าเป็นการย่อลึก เอ้ยย่อตื้นเนาะเป็นการย่อตื้นนั้นวัดเป้าเลยฮะ project ขึ้นไป นี่ ประมาณหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดหกสามจุดเก้าสี่เดี๋ยวขอแบบ exactly เลยเนาะ หนึ่งแปดห้าเก้าจุดเจ็ดศูนย์ low low หนึ่งแปดห้าสองจุดแปดเก้า นี่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายวันนี้อยู่ที่ตรงนี้ หนึ่งแปดหกสามจุดเก้าหนึ่ง อ่าหนึ่งแปดหกสามจุดเก้าหนึ่งจนถึง จนถึงตรงนี้แหละหนึ่งแปดหกหก จุดเก้าหนึ่ง นี่ อันนี้คือแนวต้าน อ่านี่คือแนวต้าน สำหรับวันนี้เนาะอ่าหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ส่วนจุด stop loss เราเราใช้หนึ่งแปดเจ็ดเก้าแต่ว่าขยับขยับ ขยับมาใช้ตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ขยับมาใช้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยหัว พี พี ตรงนี้ หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดสามจุดเก้าแปด ตีว่าหนึ่งแปดเจ็ดสี่เลยแล้วกันเนาะ นี่อ่ะโอเค ประมาณนี้จุด stop ข้างบนเนาะ จุด sell เราเราก็อยู่ตรงนี้แหละจุด sell เราอยู่ตรงนี้แหละ อ่าเราก็อาจจะขึ้นไปปุ๊บเราก็ทำอะไรฮะทำ divergence ของชุดตรงนี้แล้วก็ทิ้งตัวลงมาเนาะ อ่าส่วนถ้าถามว่าตรงนี้เนี่ย เอช วัน เนี่ยกลับตัวหรือยังเฮ้ยถ้าจะกลับตัวจริงต้องหลุด low ซ้ายมือตรงนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปต่อตรงนี้มีสูงนะแต่มันจะเป็นแค่การ overlap overlap เสร็จแล้วก็อะไรฮะเราก็แม่งทิ้งตัวลงมาเลย อ่านี่ เนี่ยตั้ง alert ไว้แล้ว โอเค ส่วนเป้าหมายในการลงอ่าเนี่ยเป้าหมายในการลงล่ะเฮ้ยเป้าหมายในการลงก็คือถ้าหลุดจริงถ้าหลุดถ้าหลุด low ซ้ายมือตรงนี้ หนึ่งแปดห้าห้า หลุด low ซ้ายมือหนึ่งแปดห้าห้าตรงนี้เนาะ ตรงนี้เรา follow ลงมาได้ตรงนี้เรา follow ลงมาได้โดยโดยมอง target โดยมอง target ก็คือ อ่ามันมี swing low แล้วไง เนี่ยหนึ่งแปดสี่แปด หนึ่งแปดสี่แปดถึง ดูดิ ดูดูการเคลียร์ เดี๋ยวให้ดูให้ดูการเคลียร์ก่อน ตรงนี้เนาะ เคลียร์ชุดนี้เคลียร์ลงมาที่ฐานตรงนี้เนาะ เนี่ยก็เคลียร์ลงมาที่ฐานตรงนี้ คือตอนนี้เนี่ยถ้าหลุดหลุดแท่งหลุดแท่งนี้ลงมาคือแม่งลงได้เลยนะ หลุดแท่งนี้ลงมาคือลงได้เลย แล้วก็มีอีกแท่งหนึ่งก็คือแท่งเขียวตรงนี้ อ่า ถ้าตราบใดก็ตามที่ยังไม่หลุดฐานของแท่งเขียวตรงนี้ เอออาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อได้ ย่อเพื่อขึ้นต่อได้ แล้วก็ให้ให้ดูให้ดูสัญญาณที่มันเป็นเป็นทรงของ คือเป็นทรงของ คิว เอ็ม pattern เนาะ เป็นเป็นทรงของ inverse head and shoulder ถ้าฟึบปั้งอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เลยฮะ แล้วก็ลง แล้วก็หลุดอย่างนี้ปึ๊กนะ แล้วก็ดีดปึ๊บไม่ผ่าน high ปึ้งลง เนี่ยเป็นมันจะเป็นทรงของ head and shoulder โดยประมาณ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เอ่อส่วนถ้าชุดนี้มันลงเลยอ่าเนี่ยส่วนถ้าชุดนี้มันลงเลย เป้าหมายในการลงก็คืออ่าขออีกนิดนึง เออ นี่แหละ ขอแบบหนึ่งแปด ขอให้มันขึ้นไปหาหนึ่งแปดหกสามอีกรอบหนึ่งเนาะ เป้าหมายมันเป้าหมายการลงมันจะอยู่แถวๆหนึ่งแปดสี่แปดถึงหนึ่งแปดสี่หกนี่แหละ โอเค อ่ะ เราใช้หนึ่งแปดสี่แปด ขอใช้เป็นหนึ่งแปดสี่เก้าแล้วกันเนาะ ตัวเลขจะได้จำง่ายๆ อ่าหนึ่งแปดสี่เก้ากับอะไรฮะหนึ่งแปดสี่หกโอเค อ่ะ นี่กรอบแนวรับประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้า ถ้าเราจะ buy เนาะ ถ้าเราจะ buy เนี่ย โอ้โห เอาแบบ เอ่อ เอาหัว พี พี นี้แล้วกันเนาะ อือหือหนึ่งแปดสามสี่ คือลึกอะ คือลึกอะ อันนี้เขาใช้ตรงนี้แล้วกัน หนึ่งแปดสามแปด เออ แนว แนวสองหกจุดแปดตรงนี้แหละ อ่า โอเค อ่า ถ้า ถ้าเราจะ buy ก็คือ อ่า จุด stop ก็คืออยู่ อยู่ข้างล่างตรงนี้ โดยประมาณ โอเค อ่ะ โอเค แผนรอบเช้าประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมใส่ตัวเลขแล้วก็เดี๋ยวอธิบายแผนอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ โอเค กรอบ กรอบวันนี้ประมาณนี้ อ่า อันนี้แผนทองคำรอบเช้าเนาะ อ่า วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบ อ่า อันนี้ คือแนว แนวทางก็คืออะไรครับ เอ่อ มองว่า มองว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นไปได้อีกขาหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่ ไม่ควรที่จะเกินเท่าไหร่ ไม่ควรที่จะเกิน เจ็ดสิบสอง โดยประมาณ แต่ว่าถ้าในการ ในการขึ้นของขานี้เนี่ย อาจจะขึ้นไป ไป ไปชน ไปชนแถวๆสักไฮเดิมตรงนี้เนาะ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมา ในจังหวะทิ้งตัวลงมาเนี่ย ให้ ให้ดู price pattern ของมันเนาะ ปึ้งปึ้ง อ่ะ แล้วก็ไอ้ ไอ้ชุดตรงนี้เองก็คือเหมือน มันเป็นทรงของ ของ bearish bearish crab เออ อะไรอ่ะ มันเป็นทรงของ เป็น เป็น harmonic pattern เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ มองว่าจะลงมาข้างล่าง วันนี้น่าจะเล่นเล่นในกรอบประมาณนี้แหละ เล่นในกรอบกรอบประมาณนี้แหละ ไม่น่าไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกิน สิบห้า เหรียญนะ ไม่น่าจะเกิน สิบห้า เหรียญ ก็คือมองเดี๋ยวๆสักตีว่า หกสิบห้า จนถึงอะไร เอ้ยหกสิบสี่ จนถึงอะไรฮะ สี่สิบเก้าโดยประมาณก็ประมาณ สิบห้า เหรียญในกรอบตรงนี้แหละ แล้วก็กลยุทธ์หลักก็คือเราเล่นเด้ง sell ตรงนี้เนาะ เล่นเด้ง sell ตามแนวต้าน ส่วนถ้าลงมาหลุดลงมาแถวแนวรับตรงนี้เนี่ย โอเค เรามองเป็นเป็นเป็นโซนของการ buy ได้ โดยที่อ่าหลุดหลุดฐานหลุดฐานของตรงนี้เนี่ยแถวสามแปดตรงนี้เนี่ยไอ้หน้า buy ต้องถอยออกมาก่อนนะ เพราะว่าไอ้ชุดนี้เนี่ยมันจะลงของ time frame สี่ชั่วโมงลงมาเลย แล้วก็มันเป็นการหลุด low ตรงเนี้ย ถ้าหลุด low ตรงนี้เสร็จปุ๊บโอเคสี่ชั่วโมงมันจะทำงานแล้ว เป้าหมายในการลงก็คือไกลๆเลย แล้วก็ไอ้ชุดนี้ที่มองไว้มันจะเป็นการเป็นชุดนี้ทั้งหมดก็คือมันจะเป็นการ rebound ของอะไรฮะ ของขา สี่ ในรูปแบบของ zigzag ตรงนี้ เห็นไหมแล้วมันเป็นอะไรฮะ truncate zigzag ถ้าหลุด low ตรงนี้ลงมาปึ้ง เจออะไรเอ่ยแม่งเจอ head and shoulder ชุดนี้นะปึ๊กปึ๊กปังตรงนี้แล้วก็ลงมาอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ truncate zigzag ชุดนี้ โอเค อ่ะ แผนประมาณนี้ฮะ อ่า เด้ง sell เด้ง sell ตามแนวต้านตรงนี้ อ่าแต่ว่าถ้ากราฟมันยืนเหนือ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ เฮ้ย บล็อกไปก่อนไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ค่อยมาวางแผนใหม่ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ฮะ